สู้ทุกงานบอกเกี่ยงเลยแค่มีงานบอกเคยแค่สายตาคนมอง
ครับ กับ Outlander นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถ สวยๆพร้อมใช้นะ ปี 2020 รถจดทะเบียนนะครับลูกค้า
ความหวังยังไกลอุตส่าห์ไกลบ้านมาคือเห็นหน้าพ่อแม่ลา
แต่งอย่างนี้เลยครับ สวยรถสวยจัด
ยบ่ได้โกงใครกินบ่ได้แบมือขอบ่เคยรอแม้โชคชะตา
รถสีเดิมๆนะลูกค้า เดิมเลย ตัวนี้ EV นะ
เกิดมาเพื่อเป็นนักสู้
ดูรอบๆลูกค้า
บ่ว่าที่อยู่จุดใดก็ภูมิใจ
เดิมๆนะลูกค้า นะ
เส้นทางคนจริงเมื่อเลือกจะลุยก็ก้มหน้าเดินหน้าที่คือทำสู้มันทุกอย่างกำลังใจของคนที่อยู่ข้างหลังคือเชื้อเพลิงให้สู้บ่ถอย
ฟ้า เกียร์ เครื่อง
นับเดือนเป็นปีที่เฝ้ารอนแรมเก็บติดเป็นร้อยเริ่มเจอรอยยิ้มผลของคำว่าสู้
ไปนะ ใช้ได้2ระบบ นี่ นะ ห้องเก็บของนี่อกโถงมากครับลูกค้าคันนี้สวย ตัวนี้3แถวพับได้นะ ลูกค้าคันนี้สวยนะรถเดิมนะ เดิมเลยคันนี้ มีตัว AV ข้างหลังต่อให้ สภาพเดิมนะฝาโปร่งเดิมหมดน็อตเดิม ขอบยางทุกชิ้นนี่ไม่มีแตกเลยนะลูกค้ารถสวย คันนี้ยังไม่จดทะเบียนด้วยลูกค้าปี 2020 รถจอดอยู่ที่รถบ้านเฮง2นะครับ ถนนกัลปพฤกษ์บางแค นะประตูหลังเป็นไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก นะตัวนี้เป็นปลั๊ก2ปลั๊กลูกค้ารถสวยนะ ลูกค้าคนใดสนใจมาดูรถได้ที่รถบ้านในเฮง2นะครับถนนกัลปพฤกษ์บางแค นะ สอบถามรายละเอียดก็ 0866887377 นี่แบบนี้สวยๆอย่างนี้จัดๆนะสดๆช่ำๆยางเดิม นี่ดูภายในลูกค้าดู นะมีสปีกให้ด้วยนะเวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรนี่สบายมากเครื่อง 2.4 ตัวนี้สวยจริงลูกค้า สนใจก็มาดูรถอยู่นะ ถนนกัลปพฤกษ์บางแค รถบ้านเฮง2สวยเดิมหมดเลยนะตัวนี้ มีกล้องหัวซ้ายซ้ายขวามีหมด มีเซ็นเซอร์รอบคัน นะข้างหน้ามีเซ็นเซอร์จับด้วยนะลูกค้าคันนี้ นะตรงกระจกหน้าลูกค้ามาดูห้องเครื่องกันนี่ สวย สนใจมาได้เลยนะคันนี้ รถตัวนี้พร้อมจบนะเล่มพร้อมเลยพร้อมหมด เดิมลูกค้า EV แท้ ใครสนใจก็ทักมานะครับที่รถบ้านเฮง2ถนนกัลปพฤกษ์บางแค ฝากด้วยนะครับลูกค้าสวัสดีครับ